ส่งท้ายวันศุกร์แต่ตรงกับเสาร์สิบเอ็ดของบ้านเราทองคำขึ้นถึงสามสิบห้าดอลลาร์สหรัฐบวกสองวันนี้นะครับเกือบหกสิบดอลลาร์ขาขึ้นกระทิงทองกลับมาแล้วใช่หรือไม่นะฮะ ท่านผู้ชมครับราคาทองคำเนี่ยนะครับซึ่งก็ยังคงหวือหวากันอยู่นะครับแม้ว่าจะสงบเงียบมาในช่วงประมาณร่วมๆเกือบสองสัปดาห์คือพ้นสิบสองเมษายนมาเนี่ยทองคำก็นิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็ลงแต่ก็เริ่มที่จะปรับขึ้นแบบชนิดที่ไม่บอกให้ใครรู้ก็เป็นไปได้นะครับและปรากฏว่าปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ของนิวยอร์กสหรัฐนะครับซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันเสาร์สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามันขึ้นมาตั้งสามสิบสี่ดอลลาร์อันนี้ทองคำส่งมอบทันที Gold Spot แล้วก็ดันราคาขึ้นไปปิดเท่าไหร่ครับ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เหรียญตีกลมๆก็ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมฮะในขณะที่ทองคำส่งมอบล่วงหน้า Gold Future เมื่อวันศุกร์ตามเวลาอเมริกาตรงกับ สิบเอ็ด พฤษภาคมขึ้นมาถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับและดันขึ้นปิด สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับว่าราคาทองคำทั้งสองประเภทนะส่งมอบทันทีแล้วก็ส่งมอบล่วงหน้านี่นะครับขึ้นสองวันติดคือขึ้นทั้งพฤหัสแล้วก็ขึ้นทั้งศุกร์ตามเวลาอเมริกานะครับของทองคำส่งมอบทันที Gold Spot ขึ้นสองวันเนี่ยห้าสิบสามเหรียญแปดสิบเอ็ดเซนต์ตีซะว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆทองคำ Gold Future ขึ้นสองวันติดพฤหัสกับศุกร์เนี่ยลากขึ้นมาห้าสิบแปดเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ขึ้นมาประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเอ๊ะทำไมคราวนี้ทองไล่ขึ้นล่ะ ก็ในเมื่อตะวันออกกลางก็ดูจะเงียบๆไปพอสมควรการเจรจาของระหว่างทางด้านของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเองตอนนี้ก็ยังไม่มีความไม่แน่นอนแต่ก็ไม่มีการยิงตอบโต้อิหร่านก็ดูจะเงียบไปเลยนะฮะเหมือนกลายเป็นประเทศเด็กดีไปเอาซะดื้อๆในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคู่แข่งทางด้านอื่นหรือความขัดแย้งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันอย่างเช่นยูเครนกับทางด้านของรัสเซียเองก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่คืบหน้าออกมายกเว้นก็มีแต่เพียงว่าปูตินเนี่ยนะครับ รายงานข่าวจากต่างประเทศบอกว่าปูตินเนี่ยนะฮะมีการส่งนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อเข้าไปสร้างฐานเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายของคำว่านิวเคลียร์เครือข่ายของอุปกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยอยู่ในประเทศเบลารุสซึ่งอันนี้ต่างประเทศก็ยังจับตากันดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องจริงไม่จริง ปรากฏว่าเมื่อไอ้ปัจจัยที่เกี่ยวกับความขัดแย้งมันนิ่งเงียบแล้วทำไมทองถึงกลับมาดีดขึ้นต่อเนื่องในขณะที่ทองคำบ้านเราก็ขึ้นมาอย่างเงียบๆนะครับในสัปดาห์นี้ปิดไปแม้ว่าวันเสาร์จะลงห้าสิบบาทก็ตามเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้นักลงทุนเริ่มกลับมาให้น้ำหนักและก็ใช้คำว่าเดิมพันหรือ bet นะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังไงแบงก์ชาติอเมริกาก็ต้องลงดอกเบี้ยอันนี้ทุกคนรู้แต่คำถามคือลงตามนัดไหมนัดตอนนี้คือไปนัดเดือนกันยายนไม่ได้นัดไม่ไม่ได้นัดเดือนมิถุนายนในขณะที่นัดเดือนกันยายนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาแล้วครับหรือว่าในวันศุกร์ตามเวลาในอเมริกาเนี่ยบรรดาผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหลายคนก็ออกมาประสานเสียงส่งสัญญาณนะบอกว่าถ้าคิดว่าจะลงดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยขอให้ร้องเพลงรอไปก่อนอันนี้พูดภาษาชาวบ้าน หมายความว่าธนาคารกลางสหรัฐหลายคนที่เป็นผู้ว่าตามแต่ละสาขาของเขาเนี่ยยังคงมองว่าไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยครับว่าเงินเฟ้อของอเมริกาจะลงเร็วและทำให้เขาต้องตัดสินใจลงดอกเบี้ยเร็ว นี่คือมองแค่เงินเฟ้อแต่ถ้ามองจากตัวเลขหลายอย่างเนี่ยมันทำให้นักลงทุนทองคำมั่นใจว่ายังไงก็มีแรงกดดันครับไม่งั้นไม่ไล่ราคาทองคำถึงสองวันติดขึ้นมานะครับเริ่มจากหนึ่ง อะไรครับ ตัวเลขคนว่างงานรายสัปดาห์และไปขอยื่นใช้สิทธิสวัสดิการช่วงว่างงานเป็นครั้งแรกไอ้ตัวเลขนี้ขึ้นสูงนะฮะปรากฏว่าขึ้นมาถึงระดับตั้ง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คนเขาคิดว่าจะเพิ่มแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้ล่อไปตั้ง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขเมื่อวันพฤหัสและมันเป็นแรงส่งโมเมนตัมกระแทกให้รู้สึกว่าต้องไล่ราคาเก็บราคาทองคำปัจจัยตัวที่สองเกิดขึ้นจากการที่ว่าเขามองการตีราคากลับหรือว่าการเด้งของราคากลับทางเทคนิคคนที่ชอบเล่นแนวเทคนิคเนี่ยเขาก็จะไปดูนะวัดเป็นกราฟแท่งกราฟอะไรก็ว่ากันไปตกตกตกมาถึงจุดนึงแล้วก็จะเด้งขึ้นตามเทคนิคงั้นก็มีปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาเสริมตรงนี้สิ่งที่มองกันต่อไปก็คือว่าในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าถ้าหากว่าคลิปนี้กำลังชมกันอยู่ในช่วงของหลังเปิดจากว่าช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมมาเนี่ย มันจะเป็นการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ผู้บริโภคและผู้ผลิตนี่ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่บรรดานักลงทุนกำลังมองต่อไปว่าในที่สุดเขากำลังมองว่าตัวเลขเงินเฟ้อก็จะเป็นตัวตอกย้ำหนึ่งว่าในที่สุดแบงก์ชาติอเมริกาต้องลดดอกเบี้ยตามนัดนะฮะอาจจะครั้งเดียว สายทองคำก็พอใจนะครับงั้นถ้าดูจากสัญญาณอย่างนี้ก็แสดงว่าแน่นอนครับทองคำอย่างแรกไม่ตกต่ำกว่า สองพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐรับแรงกระแทกที่หายไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์จากสถิติสูงสุดเมื่อ สิบสอง เมษายนที่ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อออนซ์กระแทกแรกคือไม่หลุด สองพันสามร้อย แสดงว่าแกร่งนะฮะตัวที่เป็นปัจจัยหนุนตัวที่สองก็คือต่อให้ไม่มีปัจจัยเรื่องของความขัดแย้งตอนนี้ไปให้เดิมพันน้ำหนักกับการลดดอกเบี้ยซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ ถึงเราจะรู้ว่าเขาจะลดกันยายนแต่ราคาทองคำไล่มาตั้งแต่กลางกุมภา ตัดปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลางหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ออกไปก็ยังไม่ต่ำกว่า สองพันสามร้อย งั้นถ้าเทียบกันอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ราคาทองคำที่ปิดตลาดนิวยอร์กสหรัฐเมื่อวันศุกร์นะฮะตามเวลาในอเมริกาเนี่ยยังห่างจากสถิติ new high เพียงแค่ห้าสิบหกดอลลาร์เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับถามว่าขึ้นสองวันก็ถึงไหมถึงเพราะขนาดพฤหัสกับศุกร์นี่ขึ้นมายังห้าสิบสามเหรียญแล้วตอนนี้ปิดราคาวันศุกร์ยังห่างจาก new high อยู่ห้าสิบหกเหรียญเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าจะมีการไล่ราคาทองคำก่อนถึงวันที่จะประกาศภาวะเงินเฟ้อคือพฤหัสกับศุกร์จับสัญญาณดีๆนะครับเป็นช่วงท้องช้างของราคาทองคำที่กำลังจะพลิกโผขึ้นไปหรือไม่แล้วก็ต้องกลับมาระวังอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าหากว่าตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้านะฮะซึ่งก็คืออยู่ในช่วงที่เราพูดคุยทั้งคลิปนี้ไปโผล่ในสัปดาห์หน้าก็คือวันประมาณวันพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยนะฮะ เกิดเงินเฟ้อนะฮะไม่เป็นไปอย่างที่คิดการทำกำไรก็จะเกิดขึ้นแต่ก็เชื่อครับว่าที่สุดราคาทองคำก็ไม่น่าจะทิ้งดิ่งปักหัวลงแรงมากนักแต่การไล่ step ถึงสองวันเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณแล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เกิดการเข้าซื้อทองคำอีกรอบหนึ่งส่วนปัจจัยอื่นไม่ว่าจะเป็นความต้องการซื้อทองคำจากธนาคารกลางทั่วโลกยังแน่นนะฮะไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำเนี่ยรวมกันเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เมื่อเทียบกับทุกไตรมาสที่หนึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมาทั้งหมด แม้ว่าธนาคารกลางจีนจะซื้อทองคำเป็นเดือนที่ สิบแปด ติดต่อกัน แต่ สอง เดือนสุดท้ายซื้อลดลงไปเยอะกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมฮะกดไลค์กด follow กดแชร์ Facebook BTimes นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่ง Subscribe แชร์ YouTube BTimes ตามต่อกันด้วยกดหัวใจกดติดตามกด follow TikTok BTimes กันนะครับ